อากาศดีมากค่ะ จะให้ดูบรรยากาศ โอ้โห อันนี้ลานจอดรถนะคะ สายไฟเสาไฟที่ประเทศนอร์เวย์เป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นลานจอดรถค่ะ นี่ก็จะเป็นรถที่คนมา gå på tur มาเที่ยวป่าค่ะ เดินป่า วันนี้เราเข้าป่ากันค่ะ จะไปหาเห็ดนะคะ ว่าเดน
People skiing and shooting.
อ๋อสำหรับที่ยิงปืนนะคะตรงนั้น เดี๋ยวไปเดินไปดูใกล้ๆกัน นี่นะคะเป็นสถานที่สำหรับเดินป่าปั่นจักรยานออกกำลังกาย อันนี้ก็คือถ้าปั่นจักรยานก็ถนนดีมากเลยค่ะ ตรงนี้เพราะเคยมาปั่นแล้ว แล้วก็ไว้สำหรับเล่นสกีหน้าหนาวนะคะ ที่นี่มีสนามยิงปืนด้วย รอบๆสถานที่ใหญ่โตมากค่ะ มีเห็ด มีบลูเบอร์รี่ มีราสเบอร์รี่ มีหมดเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลานจอดรถแบบใหญ่มากค่ะ วันนี้เข้าป่าไปหาเห็ดค่ะ ไปดูว่าจะได้เห็ดไหม ป่านอร์เวย์ค่ะ ใหญ่มาก นี่เขาก็จะมีป้ายบอกนะคะ ให้ดูกี่เมตรอะไรยังไง เขาก็จะเขียนประมาณนี้ อ่านไม่ออก <laughs> ปั่นจักรยานก็สนุกค่ะ ถนนแบบว่าเป็นลาดยางหมดเลย ก็จะมีลงเขาขึ้นเขา น้ำป่าว่าทำไมถึงมีเห็ดเยอะ นี่ต้นราสเบอร์รี่อยู่ริมถนน เห็นไหมเอ่ย ลูกประมาณเนี้ยค่ะ ไม่ค่อยใหญ่แต่ก็อร่อยดี วันก่อนก็มาเก็บเยอะมากเพราะมีคนสั่ง หารายได้พิเศษเล็กๆน้อยๆ ตรงนู้นนะคะเป็นสนามยิงปืน ซ้อมยิงปืนกัน กีฬา ไปค่ะ ไปหาเห็ดกันวันนี้ เดินขึ้นมาแค่นี้ก็เหนื่อย เป็นเนินเป็นเขาขึ้นไปค่ะ ไม่รู้เลยเห็ดก็น่าจะอยู่อย่างเงี้ย เดินเดินดูเผื่อเจอ ไม่เจอก็ถือว่ามาออกกำลังกายประมาณ ชั่วโมงหนึ่งค่ะ เดินเล่น ว่าทำไมคนที่นี่เขาถึงสุขภาพร่างกายแข็งแรง เพราะว่าถ้าเขาไม่ทำงานมีวันหยุดเขาก็จะมาเดินออกกำลังกาย เดินแค่ขึ้นมาแค่นี้ เสียงเริ่มสั่นแล้ว ไม่ค่อยได้เดิน มีแต่กิน <laughs> ต้นไม้สูง สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับนิสยา หนูนิดพาเที่ยวค่ะ วันนี้เราจะมาดูป่าสถานที่นะคะ ตรงนี้จะเป็นราสเบอร์รี่หมดเลย ไม่มีคนเก็บค่ะ แต่ว่ามันยังไม่ออกลูกเยอะมาก ไม่มีใครเก็บเลย เต็มไปหมดเลยค่ะนี่ ใครอยากมานะคะ เดี๋ยวลงสถานที่ไว้ให้ดูค่ะ เยอะมาก ขอบอก เยอะจริงๆ เราสามารถทำเงินได้ 3,000 4,000 เลยค่ะ ถ้าเราขยันนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ โชว์ค่ะ โชว์ เดินขึ้นมาได้สักประมาณ 500 เมตร นี่ทั้งหมดนี่เป็นป่าราสเบอร์รี่นะคะเนี่ย แต่ว่ามันยังไม่เป็นลูกเลยค่ะ น่าจะสักเดือนสิงหาหรือเดือน กันยาไม่มั่นใจ แต่อีกป่าอีกโซนหนึ่งอะค่ะ คือเยอะออกลูกเต็มหมดแล้ว สำรวจป่าค่ะวันนี้ ให้ฝรั่งทำอะไรคะ อร่อยไหม
Mm. Ja, อร่อย
ลูก อันนี้แค่บางส่วนค่ะ เล็กๆ ไม่น่าตื่นเต้นเท่าไหร่เพราะว่า <coughs> มันไม่ใหญ่ โอ้ยดูตรงนี้ค่ะ
อืม อืม
ดูตรงนี้ ว้าว ซูมเข้าใกล้ๆ ลูกที่สุกแล้วนะคะ อย่างนี้ ลักษณะใบเขา อันนี้ข้างหลังใบ เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นค่ะ มีแต่ซื้อกิน ไม่เคยเก็บเลย เยอะพอสมควร
Kanskje jeg skal gå hit og plukke.
เดี๋ยววันหลังมาเก็บ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ หนูนิดไม่ว่างค่ะ ทำงาน เดี๋ยววันจันทร์สามีไปทำงานปั่นจักรยานมาเอง ถือว่าออกกำลังกายด้วย เยอะมาก เดิน นี่นะคะ เห็ดก็จะขึ้นอย่างนี้ แต่ว่าอันนี้ไม่รู้ค่ะว่าเห็ดอะไร ไม่มั่นใจ แต่ว่าอยากให้ดูว่าเขาก็จะขึ้นประมาณนี้ ไม่รู้อ่ะ อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเอาไปถามผู้รู้ ไม่รู้กินได้ไหมนะคะ นี่อีกดอกหนึ่ง การมาสำรวจป่า เนี่ยค่ะ ไม่มั่นใจไม่กินนะคะ แต่ว่าจะเก็บให้ดูโชว์ เห็ดดอกใหญ่มาก อันนี้มันกินได้ไหมอ่ะ น่าจะกินได้เห็ดผึ้งแน่เลยค่ะ คิดว่านะ ไม่มั่นใจ ไม่มีหนังสืออ่าน เดี๋ยวเอาไปถามในกลุ่มรักเห็ดดูค่ะ ดอกใหญ่มาก อันนี้ดอกเล็ก อุ้ย เห็ดผึ้งค่ะ ใช่ใช่ เห็ดเพิงบ้านเฮาเด้อค่ะ แต่อันนี้หนอนกินมันแล้ว นี่ก็จะเจอ มีลูกแต่ว่าไม่เยอะค่ะเนี่ย อร่อยนะคะ ลูกเล็กๆเนี่ยเอาไปทำแยม เฮ้ยได้ยินเสียงก้องเก้งก้องเก้งเสียงอะไรเอ่ย ไปลุ้นกันค่ะ ว่าเป็น เสียงวัวหรือเสียงแกะ แต่น่าจะเป็นวัว ไม่ใช่วัวนะคะ เป็นแกะ แกะของน่าจะคนที่นี่ต้องจ้องหน้า
Be careful if I run and hide behind the tree.
สอง เขาก็หากินหญ้าค่ะ ตามธรรมชาติ อุ้ยตรงนู้นหลายตัวเลย อุ้ยจ้องเหมือนมันจะแบบว่าวิ่งเข้ามาหาเราเลยนะคะ
Oh, I'm a sheep.
ให้น้องแกะค่ะ เอ้ยไม่ใช่แพะ น่ารักมากเลย เห็นไหมคะ กำลังกินหญ้า 1 2 3 4 5 น่าจะประมาณ5ตัวค่ะ นี้มีเจ้าของนะคะ แต่ว่าเขาก็ปล่อยตามป่าอย่างเงี้ยค่ะ เอ้ยฮัลโหล อร่อยไหมคะ เขามากินแถวนี้เพราะว่าตรงนี้มันมีน้ำอะค่ะ กินหญ้าเสร็จแล้วเขาก็มา ลงกินน้ำแถวนี้ เห็นกันไหมคะทุกคน นั่นจะเป็นสำหรับที่ยิงปืนนะคะ ที่ออกกำลังกายสำหรับยิงปืนนะคะ ป่านี้อุดมสมบูรณ์มากมีทุกอย่าง หน้าหนาวก็เล่นสกี หน้าร้อนก็ซ้อมยิงปืนค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดู เขาปิดไว้ ไม่มั่นใจว่ามีคนเล่นหรือเปล่า น่าจะเป็นมีแค่สถานที่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเดินดูใกล้ๆดู เห็นป้ายไหมคะ บ่าลุ่ม ฉีกลุก ไม่มีคนค่ะ นี่ก็เป็นช่องๆนะคะสำหรับ ยิงปืน ที่ซ้อมยิงปืนค่ะ ลานกว้างมาก เห็นไหมคะตรงนู้นก็จะเป็นเด็กๆปั่นจักรยานค่ะ สิกเรทู อากาศดีมากก็จะประมาณนี้ค่ะ สวยนะคะเนี่ย วิว อยากให้มาเที่ยวกันนะคะ สะดวกสบายมาก ร่มรื่น ในลานจอดรถ